สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวกาแฟชายทุ่งนะครับ คลองสี่ รังสิต เลยดรีมเวิลด์มาไม่ไกล อยู่ใกล้ๆกับมอเตอร์เวย์นะครับ มาชมบรรยากาศกันเลยนะครับ